เรามาดูน้ำหมักขี้วัวเลยค่ะ น้ำหมักขี้วัวที่หมักไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาปลูกแหนแดง ด้วยการใช้น้ำหมักขี้วัวนี่เลยนะคะ แหนแดงก็ได้ปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากห้ากะละมังก็ได้เพิ่มจำนวน จะขยายแหนแดงลงภาชนะปลูกด้วยการใช้ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัว แหนแดงที่อยู่ในกะละมังนี้ มีการแตกลูกออกมาเต็มกะละมังเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาปลูกแหนแดงด้วยน้ำหมักขี้วัว เราก็จะใช้ภาชนะในการตักน้ำหมักขี้วัว ที่เป็นเศษฝุ่นฟางเราก็จะมีบ้างนะคะ ติ๊กก็จะใช้พอประมาณนะคะ นี่เป็นภาชนะตัก ก็ใส่ลงในกระมังที่เตรียมน้ำไว้เลยนะคะ ก็จะใส่ไม่หมดนะคะ พอประมาณ เดี๋ยวจะตัก ก็จะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ในการใช้น้ำหมักขี้วัวก็จะกะพอดีกับปริมาณกะละมังที่ใช้นะคะ อันนี้ก็จะใส่ให้พอดีอันนี้ก็ตักพอดีนะคะ ก็ได้ใส่ลงภาชนะปลูกที่เตรียมไว้เลย เป็นน้ำที่เปิดไว้ นี่เลยค่ะ ก็เตรียมภาชนะปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะมาคนน้ำให้เข้ากันก่อนค่ะ ปิดถังภาชนะน้ำหมักไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาคนนี้เลยนะคะ ให้เข้ากันกับน้ำ จะมีเศษฟางที่อยู่กับขี้วัวแห้งนะคะ ก็เป็นปกติของน้ำหมักขี้วัว เศษฟางถ้าเราเอาออกได้ก็เอาออกเลยนะคะ ติ๊กจะใช้ใน นี่เลยนะคะกะละมังที่ว่ามีแหนแดงที่ว่า มีการ มีการแตกลูกออกมาเต็ม ขอบกะละมังเลยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็จะจับแล้วก็ ประมาณนะคะ ประมาณ นี่เลยนะคะ เราจะ ปลูกห้าสิบ ส่วนห้าสิบเราก็จะคงไว้ในกะละมังนะคะ ก็จะใส่ลง นี่เลยค่ะ มาให้รากของเขาชี้ขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นพืชน้ำ ที่ต้องอาศัยน้ำในการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนกะละมังที่เรา นำแหนแดงมาปลูกเราก็ดูว่ารากเขาชี้ขึ้นไหม ถ้าชี้ขึ้นเราก็ จับให้รากเขาลงน้ำนะคะ ก็จะได้ส่วน อันนี้เป็นกะละมังที่แบ่งก็จะเหลือห้าสิบ ส่วนที่นำไปปลูกก็จะได้ห้าสิบนะคะ กะละมังนี้ล้นเลยนะคะ เต็มหน้ากะละมังขอบกะละมังก็จะ แบ่งเหมือนเดิม ก็จับอย่างนี้เลยค่ะ สมบูรณ์มากเลยค่ะ เขียวๆเลย ปลูกง่ายเลยนะคะสำหรับแหนแดง การขยาย แตก ลูกออกมาเยอะเลย จับไม่ให้รากเขาชี้ขึ้นนะคะ เราก็ได้แล้วค่ะในกะละมังใบใหม่ ส่วนกะละมังที่เราจับแหนแดง มาปลูกแล้วก็ดูว่า ก็มีรากชี้ขึ้นไหม แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ อันนี้กะละมัง ที่แบ่งก็เหลือห้าสิบ แล้วก็กะละมังใบใหม่ก็ห้าสิบนะคะ ก็จะคงไว้ อันนี้ก็นำออกได้เลยค่ะ กะละมังนี้ล้นเลยค่ะ ก็จะจับ เอามาปลูกเหมือนเดิมเลยค่ะ การจับแหนแดง อย่างนี้ก็เพื่อให้รากเขาลงน้ำนะคะ ถ้ารากเขาชี้ขึ้นเขาก็จะตาย แหนแดงต้องอาศัยน้ำในการเจริญเติบโตนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูว่ารากถ้าชี้ขึ้นเราก็จับลงน้ำ ให้รากเขาลงน้ำนะคะ เราก็จะคงไว้ขนาดนี้ กะละมังนี้ล้นเลยค่ะ แบ่งมาปลูกเหมือนเดิม เขียวๆเลยค่ะ ใส่ลงน้ำเหมือนเดิม ทำให้รากเขาลงน้ำเหมือนเดิมค่ะ ได้แล้วค่ะแหนแดงในกะละมัง ขยายแหนแดงด้วยปุ๋ย น้ำหมักขี้วัวนะคะ